เรื่องย่อกรงดอกสร้อยตอนที่10วันศุกร์ที่วันที่ 11 สิงหาคมสร้อยฟ้าทั้งตกทั้งแฉสร้อยอินทนินแย่งผัวชาวบ้านชะตากรรมแห่งรักยังถูกลิขิตด้วยความทุกข์ หมอพาดเห็นภาพบาดใจก็เข้าใจผิดว่าสร้อยอินทนินกับกล้าบ่าวคนสนิท มีความสัมพันธ์เกินเลยเขาที่เมาไม่ได้สติบุกเข้าไปปรับความเข้าใจกัน ส่วนนินหน้าที่การงานกำลังไปได้ดี ได้รับมอบหมายงานปักผ้าชิ้นสำคัญให้คุณหญิงติ๋วแต่โชคร้ายเจอโจรบุกมาขโมยผ้าถึงสถาบันความงาม ดีที่ หมอพาดช่วยไว้ทันและต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บด้านสร้อยฟ้าเปลื้องผ้ารุกทำหน้าที่ภรรยาถึงตัวสามีครั้นถึงงานเลี้ยงใหญ่ที่บ้านคุณหญิงติ๋วในขณะที่พาดและนินเคลียร์ใจกัน คนเป็นเมียก็บุกตบ พร้อมประจานว่าพี่สาวแย่งสามีทำเอารณภพต้องรีบจัดการรวบรัดสวมแหวนมั่นให้สร้อยอินทนินเพื่อจบปัญหา